สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Calibrate Fail นะครับ ของเครื่องพิมพ์ 3 มิติรุ่น da Vinci 1.0 Pro นะครับผม เวลาเราทำการ Calibrate นะครับผม เครื่องจะดำเนินการแล้วสุดท้ายจะฟ้องว่า Calibrate Fail please refer to FAQ นะครับผม ปัญหานี้มี สาเหตุอยู่ด้วยกันสัก 2-3 ข้อครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องลองสังเกตดูว่าครับ ว่ามีอะไร มาขัดขวางการ เคลื่อนที่ของหัวพิมพ์หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็น สายไฟหรือท่อ นะครับผมตอนที่ระหว่าง ทำการ calibration นะครับ ขั้นตอนที่2ครับ เราต้องสังเกต ดูนะครับว่า ตรง เพจ นะครับ จะมีแผ่น calibrate อยู่นะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ มี ด้านในนะครับ ด้านใน จุดนี้ นะครับ1อัน 2 3 แล้วก็ด้านใน อีก1อันนะครับ4นะครับผม กับ พินตัวนี้นะครับพินตัวนี้ นะครับ เวลา calibrate จะใช้พินตัวนี้ ไปสัมผัสที่ แผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นเพจตัวนี้ เราจะต้องเช็ดทำความสะอาด อย่าให้สกปรกนะครับ เพราะมันเป็นการสัมผัสกันทางไฟฟ้า ให้เราใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ เช็ดไปที่ เพจทั้ง4นะครับผม บางทีจะมีคราบ กาวคราบสเปรย์ที่เราใช้ในการยึดติดแผ่นฐานพิมพ์ หรือคราบเวทฟิลาเมนต์นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ที่พินตัวนี้ด้วยนะครับ หรือ เราใช้กระดาษกาวนะครับ โทษทีครับ เราใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดไปที่ พินตรงนี้นะครับ เพื่อให้คราบสกปรก เศษอะไรที่มาขัดขวางการสัมผัสกันทางไฟฟ้าออกนะครับ แล้วก็ เพจตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ ขัดไปเลยครับทั้ง4จุด ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่พินมาสัมผัสนะครับ ด้านในด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับคือ ต้องสังเกตดูนะครับตอนที่ calibrate นะครับว่า pin ตัวนี้ กับเพจตัวนี้สัมผัสกันหรือเปล่าครับบางทีเนี่ยฐานพิมพ์ ระดับมันต่ำจนเกินไปหัวพิมพ์เลื่อนมาสัมผัสไม่โดนเพจไม่ว่าจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งนะครับถ้าไม่สัมผัสกันก็จะขึ้นฟ้องว่า Calibrate Fail นะครับเพราะฉะนั้นตอน Calibrate เราต้องสังเกตดูด้วยครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามันต่ำจนเกินไปเราก็ปรับ ปุ่มขาวๆตัวนี้ครับ จะมีอยู่ด้วยกัน1จุด2จุด แล้วก็3จุดนี้นะครับ ปรับให้มันยกขึ้นครับเพื่อจะให้สัมผัสกับหัวพิมพ์นะครับ นี้เราลอง Calibrate อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จะลองมาสังเกตดูว่าการ calibrate อันนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาด พินแล้วก็เพจบนฐานพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คอยอุณหภูมิสักครู่นะครับ พยายามจัดสายนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่อแล้วก็สายไฟให้ ไม่ขัดขวางตอน ระบบพิมพ์ทำการ calibrate นะครับ การ calibrate นะครับมันเป็นการวัดระยะนะครับระยะห่างระหว่าง หัวพิมพ์กับฐานพิมพ์นะครับโดยใช้หลักการทางการสัมผัสกันทางไฟฟ้านะครับระหว่างหัวพิมพ์กับ ฐานพิมพ์นะครับผมถ้าสมมติว่ามีคราบสกปรก หรือ คราบกาวคราบอะไรต่างๆนานาที่ขวาง การสัมผัสนี้นะครับการไปสัมผัสกันทางไฟฟ้าก็จะไม่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถวัดระยะได้นะครับ เช่นเดียวกับ ก ฐานพิมพ์ที่อยู่ต่ำเกินไปครับ เมื่อหัวพิมพ์ไม่สัมผัสกับเพจก็ไม่ถูกวัดนะครับผม เลยโชว์ว่า Calibrate Fail ใกล้แล้วนะครับ นี่ครับ พอสัมผัสแล้วก็จะยกขึ้นนะครับ จุดแรกนะครับ ก็จะย้ายมาที่จุด2อันนี้ดูเหมือนจะไม่ถึงนะครับ ดูเหมือนจะไม่ถึง ถ้าไม่ถึงเราต้องปรับนะครับ ปรับให้ฐานพิมพ์มันยกสูงขึ้นนะครับ เหมือนจะมีเศษอะไรอยู่ที่พิมพ์ด้วยนะครับ ไม่ถึงเหมือนจะแตะไม่โดน นี่ครับ มันก็จะขึ้นฟ้องว่า FAQ อย่างนี้นะครับ Calibrate Fail ฉะนั้นให้เราทำการ ปรับ ฐานพิมพ์ให้มันขึ้นสูงไว้นะครับ เพื่อที่จะให้สัมผัสกับหัวพิมพ์นะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ โอเค หลังจากนั้นปรับแล้วลองเช็ด ดูหน่อยนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีเศษที่พิมพ์นะครับ เช็ดทำความสะอาดหน่อย โอเค ลอง calibrate อีกทีนะครับ ตอนนี้เรา ปรับฐานพิมพ์ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วลอง calibrate กันดูอีกสักทีนะครับ กับอีกอาการหนึ่งที่เคยเห็นนะครับ ถ้าเพจ มันสกปรกนะครับผม เพจแรกเลยนะครับ หัวพิมพ์นะครับจะวิ่ง พยายามสัมผัสที่เพจที่1นะครับ ซ้ำๆกันอยู่3เที่ยวครับ ถ้ายังไม่สามารถวัด ค่าได้ทางไฟฟ้าได้นะครับ ก็จะตีเป็น Calibrate Fail เหมือนกันนะครับ ไม่วิ่งสัมผัส ทั้ง4จุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทำความสะอาดที่เพจแรกหรือทุกเพจเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพจ หรือพินที่หัวปริ้นนะครับทำความสะอาด หรือใช้กระดาษทรายขัดเอานะครับผม โอเคครับ เริ่มแล้วนะครับ พยายามลองสังเกตดูนะครับ ดูที่พินแล้วก็เพจนะครับ วิ่งมา แตะโดน แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เหมือนจะไม่ถึงครับ ตำแหน่งนี้ถึงแล้วนะครับ ตำแหน่งเมื่อกี้นี้เหมือนจะไม่ถึงนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ถึงนะครับผม เหมือนมีอยู่แค่ตำแหน่งนี้นะครับ ยังต่ำอยู่นะครับ ยังโชว์เป็น Calibrate Fail อยู่นะครับ ลองอีกสักทีนึงครับ โอเค เมื่อกี้ผมจะปรับตรงนี้ให้ขึ้นเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันขัดกันอยู่นะครับ เราก็พยายามเอาออกนะครับ อย่า อีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวปริ้นมันเลื่อนมาไม่ถึงนะครับ มันมีท่อไปขัดอยู่นะครับ ครับ Calibrate นี้ก็เสียไปนะครับ เดี๋ยวลองทำใหม่สักทีนึงนะครับเมื่อกี้มันมีท่อไปขัดกับตัวเครื่องอยู่นะครับ เลยทำให้ตำแหน่งการสัมผัสนี้เพี้ยนไปนะครับ เราต้องทำใหม่สักครั้งหนึ่ง มันก็อาการนี้ก็จะขึ้นเป็น Calibrate Fail เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับมาแล้วนะครับ ตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่ามีท่อไปขวางอะไรไหมครับ ไม่มี แล้วก็วิ่งมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะถึงแล้วนะครับ โอเค ตำแหน่งนี้ก็น่าจะถึงนะครับ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะขึ้นเป็น Unlevel Base Adjust Now หรือไม่ครับ ปัญหาเรื่อง Calibrate Fail ก็จะถูกแก้ปัญหาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เพจของฐานพิมพ์สกปรกหรือพินของหัวปริ้นสกปรกนะครับ เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดให้สะอาดซะก่อนนะครับผม แล้วก็ระมัดระวังอย่าให้ท่อนำเส้นพลาสติกหรือสายไฟนะครับ ขวางหรือรั้งระหว่างที่หัวพิมพ์เคลื่อนที่นะครับ 3 ต้องตรวจเช็คดูว่าในขณะที่ทำการ calibrate นะครับ ฐานพิมพ์จะต้องไม่อยู่ต่ำจนเกินไป ลองสังเกตดูว่า pin กับเพจที่ฐานพิมพ์เนี่ยสัมผัสกันหรือเปล่าครับผม ก็ขอจบการแก้ปัญหาวิธีการทำ calibrate แล้วเจอว่า Calibrate Fail เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ